เคยรู้สึกไหมว่า โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่ทำไมบางครั้งเรากลับรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนไม่รู้จักใครจริงๆเลยสักคน หรือเคยไหมที่ไว้ใจใครสักคน มอบความรู้สึกดีๆให้ไป แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า เราคิดผิด วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับความรู้จากคนสมัยก่อน ที่จะช่วยให้คุณมองคนได้ลึกซึ้งกว่าที่เคย เป็นเคล็ดลับจากนักปราชญ์ชาวจีนที่ชื่อว่าขงจื๊อ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่อง ว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินจีน คำสอนของท่าน แม้จะผ่านมานานนับพันปี แต่กลับยังคงทันสมัยและใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของการดูคน ซึ่งเป็นทักษะสำคัญ ที่จะช่วยให้เราไม่ต้องเจ็บปวดหรือเสียใจ เพราะหลงเชื่อคนผิด ลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณสามารถอ่านคนออกมองคนเป็น รู้ว่าใครจริงใจใครหวังดีหรือใครคิดร้าย คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นและมีความสุข เนื้อหาที่เรากำลังจะแบ่งปันต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นหลักการที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าใช้ได้ผลจริง เป็นเหมือนแว่นตา ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นนิสัยที่แท้จริงของคน ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าเขาจะพยายามปิดบังซ่อนเร้นหรือเสแสร้งแค่ไหนก็ตาม เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาเรียนรู้วิธีดูคนแบบขงจื๊อไปด้วยกัน รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวัง ขงจื๊อไม่ได้สอนให้เรามองคนแค่ภายนอก แต่ท่านสอนให้เรามองลึกลงไปถึง สิ่งสำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ ซึ่งประกอบไปด้วยห้าสิ่งสำคัญ ที่เราสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรม และการแสดงออกของคนคนนั้น ถ้าคุณเข้าใจห้าสิ่งนี้คุณจะสามารถแยกแยะได้ว่า ใครคือมิตรแท้ ใครคือคนที่เราควรคบและใครคือคนที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดและความผิดหวัง นิสัยที่หนึ่ง ปากกับใจตรงกันไหม ขงจื๊อให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์เป็นอย่างมาก ท่านบอกว่า คนเราต้องพูดจริงทำจริง คำพูดและการกระทำต้องสอดคล้องกัน ถ้าใครพูดอย่างทำอีกอย่าง คนคนนั้นก็ไม่น่าไว้วางใจ ลองนึกภาพคนที่รับปากว่า จะทำอะไรให้คุณแต่สุดท้ายก็ไม่ทำ หรือคนที่ชอบพูดจาโอ้อวดยกยอตนเอง แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีความสามารถอย่างที่พูด คนเหล่านี้มักจะทำให้เราผิดหวังและเสียความรู้สึก ในทางจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า ความรู้สึกขัดแย้งในใจ ซึ่งอธิบายถึงความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจที่เกิดขึ้น เมื่อความคิดความเชื่อ คำพูดและการกระทำของเราไม่สอดคล้องกัน คนที่ซื่อสัตย์จะพยายามทำให้ทุกอย่างสอดคล้องกัน แต่คนที่ไม่ซื่อสัตย์มักจะหาข้อแก้ตัวหรือเหตุผลต่างๆ นานา มาอธิบายว่าทำไมเขาถึงทำอย่างที่พูดไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัว คือ การปั่นหัว เป็นการกระทำที่จงใจหลอกให้อีกฝ่ายสับสน ไม่แน่ใจว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง คนที่ทำแบบนี้ มักจะเริ่มต้นด้วยการโกหกเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ วิธีสังเกตง่ายๆ คือ ให้ดูว่าคนคนนั้นทำอย่างที่พูดหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ให้ระวังไว้ก่อนเลย แล้วถ้าเจอคนประเภทนี้เราควรทำอย่างไร อย่างแรกเลยคือ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด ให้ดูที่การกระทำของเขาเป็นหลัก ถ้าไม่แน่ใจให้ลองตั้งคำถามหรือขอหลักฐานเพิ่มเติม แต่ถ้าเจอคนแบบนี้บ่อยๆ ทางที่ดีที่สุดคือ ถอยห่างออกมา เพราะการอยู่ใกล้คนที่ไม่ซื่อสัตย์จะทำให้ชีวิตคุณมีแต่ความวุ่นวายและความทุกข์ นิสัยที่สอง เห็นแก่ตัวหรือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขงจื๊อสอนว่า คนเราควรมีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตน คนที่เห็นแก่ตัวมักจะคบยากเพราะไม่เคยคิดถึงใจคนอื่น ลองสังเกตคนรอบตัวคุณดูสิ มีใครบ้างไหมที่เวลาไปกินข้าวด้วยกัน ไม่เคยคิดจะแชร์ค่าอาหาร ยืมเงินแล้วทำเป็นลืมไม่ยอมคืน ขอให้ช่วยอะไรก็อ้างว่าไม่ว่างหรือติดธุระ คนเหล่านี้มักจะทำให้เรารู้สึกว่า ถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา ในทางจิตวิทยามีคำว่า การหลงตัวเอง ซึ่งหมายถึงคนที่คิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด ดีที่สุดเก่งที่สุด คนอื่นไม่มีใครเทียบได้ คนประเภทนี้ มักจะไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น มองคนอื่นเป็นเพียง เครื่องมือที่จะช่วยให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีคำว่า ความเห็นแก่ตัว ซึ่งหมายถึงการกระทำที่มุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตน โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่น คนที่เห็นแก่ตัวมากๆ มักจะไม่มีใครอยากคบ เพราะอยู่ด้วยแล้วมีแต่เสียกับเสีย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเห็นแก่ตัว วิธีสังเกตง่ายๆ คือ ให้ดูว่าคนคนนั้นให้หรือรับมากกว่ากัน ถ้าเขารับอย่างเดียว ไม่เคยให้อะไรใครเลย ก็จงระวังไว้ก่อน วิธีรับมือกับคนเห็นแก่ตัว สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นก่อน อย่าปล่อยให้ใครมาเอาเปรียบเราได้ง่ายๆ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่อยากทำหรือไม่สามารถทำได้ ตั้งขอบเขตให้ชัดเจน ว่าอะไรที่เรารับได้ อะไรที่เรารับไม่ได้ และอย่าคาดหวังว่าคนเห็นแก่ตัวจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะคนประเภทนี้ มักจะไม่คิดว่าตัวเองผิด ถ้าอยู่ใกล้แล้วรู้สึกเหนื่อยหรือไม่สบายใจ คุณควรถอยห่างออกมา เพราะการรักษาสุขภาพจิตของตัวเองสำคัญที่สุด นิสัยที่สาม ขี้โม้โอ้อวดหรือถ่อมตัว ขงจื๊อให้ความสำคัญกับความถ่อมตน ท่านสอนว่า คนเราควรรู้จักประมาณตน ไม่อวดดีหรือยกตนข่มท่าน คนที่ชอบคุยโวโอ้อวดมักจะไม่น่าเชื่อถือ เพราะสิ่งที่เขาพูดอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง เคยเจอไหม คนที่ชอบโม้ว่าตัวเองรวยแต่จริงๆแล้วติดหนี้ อวดว่าตัวเองเก่งแต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง คุยว่ารู้จักคนใหญ่คนโตแต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้จัก คนเหล่านี้มักจะทำให้เรารู้สึกหมั่นไส้และไม่น่าคบ ในทางจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า คนไม่เก่งที่ชอบอวดเก่ง ซึ่งอธิบายว่าคนที่ไม่เก่งจริง มักจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง เพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรบ้าง ในทางตรงกันข้ามคนที่เก่งจริง มักจะประเมินความสามารถของตัวเองต่ำเกินจริง เพราะเขารู้ว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่เขายังไม่รู้ เราเรียกคนประเภทนี้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จแต่กลัวคนอื่นรู้ว่าตัวเองไม่คู่ควร แล้วเราจะแยกแยะได้อย่างไรว่า ใครโม้หรือใครเก่งจริง วิธีสังเกตง่ายๆ คือ ให้ดูที่ผลงานของเขาเป็นหลัก อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือถามคนอื่นๆที่เคยทำงานกับเขา แล้วคุณจะได้คำตอบที่แท้จริง วิธีรับมือกับคนขี้โม้ สิ่งสำคัญคือ อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด ฟังหูไว้หูและพยายามตรวจสอบข้อมูลที่เขาให้มา อย่าอิจฉาหรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะคนเรามีเส้นทางและจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน ถ้าเจอคนขี้โม้มากๆก็แค่ยิ้มแล้วปล่อยผ่านไป อย่าไปต่อล้อต่อเถียงให้เสียเวลา เพราะคนประเภทนี้มักจะไม่ยอมรับความจริง นิสัยที่สี่ ขี้บ่นโทษทุกอย่างหรือมองโลกในแง่ดี ขงจื๊อเชื่อว่า คนเราควรมีทัศนคติที่ดี มองโลกในแง่บวก และรู้จักรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ไม่ใช่เอาแต่โทษสิ่งต่างๆรอบตัว เคยอยู่ใกล้คนประเภทนี้ไหม คนที่ฝนตกรถติดก็บ่น ทำงานพลาดก็โทษเพื่อนร่วมงาน ชีวิตไม่ดีก็โทษโชคชะตา คนเหล่านี้มักจะทำให้บรรยากาศรอบตัวหม่นหมอง และไม่มีความสุข ในทางจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า ภาวะยอมจำนน ซึ่งหมายถึงสภาวะที่คนคนหนึ่งเชื่อว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ คนที่มีภาวะนี้มักจะยอมแพ้ต่ออุปสรรค และไม่พยายามดิ้นรนเพื่อหาทางออก นอกจากนี้ ยังเป็นคนที่ชอบมองแต่เรื่องแย่ๆ ซึ่งหมายถึงแนวโน้มที่คนเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องลบๆมากกว่าเรื่องบวกๆ คนที่มีการมองโลกในแง่ร้ายมากๆ มักจะหาเรื่องมาบ่นได้ตลอดเวลา วิธีรับมือกับคนขี้บ่น สิ่งสำคัญคือ อย่าจมไปกับความคิดลบของเขา พยายามรักษาระยะห่าง และไม่เก็บคำพูดของเขามาใส่ใจ ถ้าเป็นไปได้ ลองชวนเขาคุยเรื่องบวกๆ หรือหากิจกรรมที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ถอยออกมา เพราะการอยู่ใกล้คนคิดลบมากๆ จะทำให้พลังงานของเราลดลงไปด้วย นิสัยที่ ห้า ไม่รู้จักโต พึ่งพาคนอื่นหรือพึ่งพาตัวเองได้ ขงจื๊อให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระ และการพึ่งพาตนเอง ท่านสอนว่า คนเราควรจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เอาแต่พึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เคยเจอไหม คนที่อายุ สามสิบ แล้วยังขอเงินพ่อแม่ใช้ ทำงานไม่เป็นต้องให้คนอื่นช่วยตลอด ตัดสินใจอะไรเองไม่ได้ ต้องคอยถามคนอื่นทุกเรื่อง คนเหล่านี้มักจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหน่าย และไม่เป็นตัวของตัวเอง ในทางจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า คนที่พึ่งพาคนอื่นมากเกินไป ซึ่งหมายถึงสภาวะที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ ไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีคนอื่นคอยดูแล คนที่มีภาวะนี้มักจะกลัวการถูกทอดทิ้ง และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ นอกจากนี้ยังมีคนที่ไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งหมายถึงคนที่ยังทำตัวเป็นเด็ก คนเหล่านี้มักจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา วิธีรับมือกับคนไม่รู้จักโต สิ่งสำคัญคือ อย่าช่วยเหลือเขามากเกินไป เพราะจะยิ่งทำให้เขาไม่รู้จักโตมากขึ้น ควรให้กำลังใจแต่ไม่ใช่แก้ปัญหาให้ทั้งหมด แนะนำให้เขาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยาหรือนักให้คำปรึกษา เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น แล้วเราจะเอาแว่นตาขงจื๊อทั้งห้านี้ ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร สิ่งสำคัญที่สุด คือ การสังเกต สังเกตคำพูด เขาพูดอะไรพูดอย่างไร คำพูดของเขาสอดคล้องกับการกระทำหรือไม่ สังเกตการกระทำ เขาทำอะไรทำอย่างไร การกระทำของเขาสม่ำเสมอหรือไม่ เขารับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองหรือไม่ สังเกตเพื่อนฝูง เขาคบกับใครเพื่อนของเขามีนิสัยอย่างไร เพื่อนของเขามีอิทธิพลต่อเขาอย่างไร สังเกตการตอบสนองต่อความยากลำบาก เขาจัดการกับปัญหาอย่างไร เขาล้มแล้วลุกได้เร็วหรือไม่ เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดหรือไม่ สังเกตความปรารถนา เขาต้องการอะไร เขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือไม่ เขายึดติดกับวัตถุหรืออำนาจหรือไม่ ไม่ใช่แค่จับผิด แต่คือการทำความเข้าใจ การดูคน ไม่ใช่การตัดสินหรือกล่าวโทษใคร แต่เป็นการทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อให้เราสามารถปรับตัว และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ จำไว้ว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่การที่เรารู้ทันคนจะช่วยให้เราเลือกคบคนได้เหมาะสมมากขึ้น รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง คำกล่าวนี้ไม่ได้ใช้ได้แค่ในสงครามเท่านั้น แต่ยังใช้ได้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย การที่เรารู้จักตัวเองและรู้จักคนอื่น จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกๆเรื่อง รู้จักตัวเอง เราเป็นคนอย่างไร เรามีจุดแข็งและจุดอ่อนอะไร เราต้องการอะไรในชีวิต รู้จักคนอื่นเขาเป็นคนอย่างไร เขามีแรงจูงใจอะไร เขามีความต้องการอะไร เมื่อเรารู้เขารู้เรา เราก็จะสามารถวางแผนและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่าด่วนตัดสินใครจากภายนอก คนเรามักจะตัดสินคนอื่น จากรูปลักษณ์ภายนอกหรือความประทับใจแรก แต่สิ่งเหล่านี้อาจจะหลอกลวงเราได้ คนที่หน้าตาดีอาจจะไม่ใช่คนจิตใจดีเสมอไป คนที่พูดจาไพเราะอาจจะไม่ใช่คนจริงใจเสมอไป คนที่แต่งตัวดีอาจจะไม่ใช่คนมีฐานะเสมอไป ดังนั้นอย่าด่วนตัดสินใครจนกว่าคุณจะได้รู้จักเขาจริงๆ การดูคนเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน เหมือนกับการเรียนรู้ภาษาหรือดนตรี การดูคนก็ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด เริ่มต้นจากการสังเกต ลองสังเกตคนรอบตัวคุณให้มากขึ้น สังเกตคำพูด การกระทำ เพื่อนฝูง การตอบสนองต่อความยากลำบาก และความปรารถนาของพวกเขา ลองจดบันทึกหรืออาจจะเขียนไดอารี่สั้นๆ เกี่ยวกับคนที่คุณพบเจอ เพื่อช่วยให้คุณจดจำและวิเคราะห์พฤติกรรมของพวกเขาได้ดีขึ้น อ่านหนังสือหรือบทความ มีหนังสือและบทความมากมายที่เกี่ยวกับจิตวิทยาการอ่านคน ลองหามาอ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้ของคุณ พูดคุยกับผู้คน การพูดคุยกับคนอื่นๆ จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้มุมมองและประสบการณ์ที่หลากหลาย เปิดใจให้กว้าง อย่ายึดติดกับความคิดหรือความเชื่อเดิมๆของคุณ พยายามเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ คือ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย การดูคนไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องคบแต่กับคนที่ดีเท่านั้น แต่หมายถึง การที่เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกัน จงใช้แว่นตาขงจื๊ออย่างมีสติและเมตตา สติจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวเอง เมตตาจะช่วยให้เราเข้าใจและให้อภัยผู้อื่น แม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดหรือไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง สรุปหัวใจสำคัญของการดูคนแบบขงจื๊อ ดูที่คำพูดและการกระทำว่าสอดคล้องกันหรือไม่ ดูที่ความเห็นแก่ตัว เขาให้หรือรับมากกว่ากัน ดูที่ความโอ้อวด เขาพูดโม้เกินจริงหรือไม่ ดูที่ทัศนคติ เขามองโลกในแง่บวกหรือลบ ดูที่ความรับผิดชอบ เขาพึ่งพาตัวเองได้หรือไม่ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการดูคน และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ และอย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้ ให้กับคนที่คุณรักและห่วงใย เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน คำถามชวนคิด คุณเคยเจอคนแบบไหน ที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจหรือผิดหวังมากที่สุด ลองแบ่งปันประสบการณ์ของคุณได้เลย ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีความสุขในทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ